สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันวันนี้หลังจากที่นักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติคุณครูคำพันธุ์ก็จะให้นักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำเชิญชมได้เลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ
นักเรียนมาแล้วความเคารพ
อ้าว และสลับกันไป เรากำลังสบายส่งเสียงดัง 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 เรากำลังสบายจงร้องเสียงไก่ สโลแกนก็หนึ่ง เย้ เอาเริ่มอ่านได้เลยค่ะหน้าเท่าไหร่วันนี้ หน้า39 1 2 3เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะบางคนยังไม่ได้อ่านเลยนะคะอ่านดังๆเลยนะลูกอ่านดัง
ไม่มีสอเสือ คอมพิวเตอร์ไลยี่อิฟาริกาตาการันลิปกากาลาลิกาลาปาปาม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 า ยายายาสยะกานะมัธยะอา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 ตระตะตระกันยากาลันอาสจะโจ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 ยากาลันไลเลเลขอเลโจเล
ต่อไปเดี๋ยวเปิดไปหน้า15หน้า15ค่ะ ใครที่อ่านก็จะได้เต็ม10นะคะ ตั้งใจอ่านนะลูกนะ คนเก่งนะ เจอหรือยังคะหน้า15พร้อมค่ะ 1 2 3หยุดค่ะ มีแพทได้เต็มนะคะ แล้วก็เน็ตได้เต็มอยู่ตอนเนี้ย ที่เสียงที่อ่านได้ยินเสียง เอาคนอื่นปรับปรุงอ่านให้ดีขึ้นค่ะ ต่อเลยค่ะ
รอรอ
พอค่ะ เดี๋ยวอ่านรายบุคคลอ่ะเธออ่านก่อนจันทิมาค่ะ
พอพูพูดพูดดอดะดังดังพูดดังฝ่าฟ้าฟังฟังชอชาชาดอชัดฟังเอออืออืดออึดออะอะดออัดอึดอัดทอมทำหอยผีพีดอผิดทำผีไฟ
พอค่ะปรบมือให้หัวหน้าด้วยค่ะเยี่ยมมาก ต่อไปวิภาดาค่ะ
ไข่ไข่แค่ไม่ไข่ทอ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 ไข่ทอกยอยอยอดอยอกไม้ไม้วิโทไม้ยอกไม้พอ
พอค่ะปรบมือให้วิภาดาค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปแพทค่ะ
เฝ้าเฝ้าพระเฝ้าขอขอของของเฝ้าของสอสอสองสองถาถาทาถาสอง
พอค่ะตบมือให้แพทด้วยค่ะ
มามา
ชื่ออะไรนะ
นันทิชา
นันทิชาเยี่ยมมากเลยอ่ะต่อไปค่ะกฎชพรค่ะ
ส มามามาดามัดมือมือมัดมือ ไม้ไม้ไม่โทไม้ขออีขีขีดอขีดไม้ขีด
พอตบมือให้กฎชพรค่ะ ต่อไปพุทธปูนิกาพุทธ
บบูบูดาบูดเนาเนานาเมฆเน่าบูดนะกอกอกระดอกอดเขาเขาเขาเบ้เขากอทับ
พอค่ะปรบมือให้พุทธด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ อ่านเป็นคู่เลยค่ะ อ่านเป็นคู่เลยครับ
ยอยอยาวายายาพิโทยาใส่สียาสีกอกากากาโรโรโรบาโลโรเบโลกาโลบสอสามสามสามรอรอเรพิโทรอสามรอคอ
พอค่ะปรบมือให้คนเก่งด้วยค่ะภูบดีค่ะภูบดีแล้วโดดโดดใช่ไหมเอาต่อไปค่ะ โปเต้กับใคร
ลูกตา
ลูกตาลค่ะ ลูกตาลลอยแก้วอ่านเลยค่ะ อ่านเลยค่ะ คู่นี้อ่านเลยค่ะ
คอหาหาหามหามหามโรห้ามคอห้ามหอหกหมหมหมไม่ห่มหอผ่าพระโรผ้าห่มผ้านอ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 นแผลแผลแผลไม่แผลนอนแผล
พอค่ะปรบมือให้คู่นี้ด้วยค่ะ ต่อไปคู่นี้ค่ะ ต้นข้าวกับอะไรนะอังเปาค่ะ
หาหาหามาหามขอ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 
ห้ามาหามขอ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 หาขอ
หาขอชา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 
ชาชาชนะชาจุชาสาสาสมสามสมสามสามสาม
พอปรบมือด้วยค่ะ ต่อไปคู่นี้ค่ะ
แกแกมาแกแกไม่เอาแกมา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 แกมา
มามามา แก้มัม
แม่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 อีกแม่
หามาหา
ห้ามแม่ห้าม เออ หมอเยียเสียเสียมมอเสียมถือเสียม มีมีดอมีดโคโคโคมาคมมีดคม
พอค่ะปรบมือให้กมลชนกกับ สุภกิจด้วยค่ะเอาต่อไปค่ะ คู่นี้ค่ะ วิภาดากับใครนะ
เอา
อิทธิพลค่ะ
หาหาหามาหาหัวหอมตาโตตะมาตมตะประต้มแกแกแกต้มแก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 สอโตตะมาตมตะประต้มแกต้ม
พอค่ะปรบมือให้วิยดากับอิทธิพลค่ะ ต่อไปต๊อดน้อยกับกิ่งฟ้าค่ะ ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
ไล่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 โซโซโซผสมจะไปดูส้มไล่ส้มโนโนนมนมวัววัวนมวัวไก่เจียเจียมเจียมตัวตัวเจียมตัว
แม่ไล่โซโซสมสมสมส้มไล่ส้ม
พอค่ะปรบมือให้คู่นี้ด้วยค่ะ แทนทะแลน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  เอาคู่นี้ค่ะเอาเริ่มใหม่พออูภูพูดพูดเลยค่ะ
พูดพูดดอดาดังดังพูดดังบัวฟ้าฟังฟังจอชัดชัดชัดฟังชัดเออเดินอาอา อึดอัด ทำทำผิดผิดผิดทำผิด
พอค่ะปรบมือให้ไอติมกับเกียรติศักดิ์ด้วยค่ะ นันทิการกับเกียรติศักดิ์เก่งมากเอาคู่นี้แทนทะแลนแทนทะแลน อ้าวรีบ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 อ้าว
ไข่ไข่ไม่ไข่ทอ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 ดไข่
ไข่ทอด
ยอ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 ดไม้ไม้ไม่โทมายอด
ยอยอยอไม่ไม่โท
พอค่ะปรบมือให้กับ
ไม้
กัญญาพักกับวันวิสาด้วยค่ะเอาต่อไป คู่นี้ครับ สู้ไหมคู่นี้สู้ไหม
สู้ครับ
เอาเลยครับ เอาเริ่มจากพอภูพุทธพูดตรงนี้เลยค่ะ
เอาพูพูดพูดดาดาดังดังพูดดังฟ้าฟ้าฟังฟังชัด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 ฟังชัดเออเออเอออาอา
พอค่ะปรบมือให้คู่นี้ด้วยค่ะ ชื่ออะไรนะ ก๊อฟ กิติชัยกับใครเนี่ย
กีฬาพัฒน์
เจ้าบ่าวพัดไฟสดเด็กเก่งมากต่อไปคู่นี้ใครเนี่ยโปรแกรมกับใคร พลอยใสเริ่มเลยค่ะเอาพอภูพุทธพูดตรงนี้เลยค่ะ
พูดพูดดอดาดังดังพูดดังฟ้าฟ้าฟังฟัง
ชอชะชะดอชัด
ฟังชัดเออเออ
เอออะ
อาดออึด
พอค่ะปรบมือให้โปรแกรมกับพลอยใสพลอยใสด้วยค่ะ เอาต่อไปอ่าน3คนเลยค่ะเอาจากตรงนี้เลยค่ะจากตัวแรกเลย3คนเลยนะ1 2 3
พูดพูดพูดดอดาดังดังพูดดังฟ้าฟ้าฟังฟังชาชัดชัดชัดฟังชัดเออเอออาอาดออึดอัด
พอปรบมือให้กับ ใครนะ
พิน
ใครอ่ะ
พิน
ชื่ออะไรนะ
พิน
ไม่ชื่อจริงชื่ออะไรนะลูก
พิน
ยุบาพรอันนี้ใครนะชนานวิทย์อันนี้ใครนะ โอเคเอาทีนี้ อ่านครบทุกคนยัง ค่ะเหลือใครคะ อ่ะครบแล้วไม่ใช่หรอคะ
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วค่ะทีนี้อ่านพร้อมกันพอภูพุทธพูด1 2 3ไป พอค่ะ พอค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านแจกลูกสะกดคำหลังจากที่เข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จเรียบร้อยนะคะครูพันธุลากันครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบัวแว่นก็จะให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านแจกลูกสะกดคำจากชุดกิจกรรมการเรียนรู้อ่านเขียนเรียนเร็วที่คุณครูพันธ์สร้างและพัฒนาขึ้น จะเห็นได้ว่ายับเยินหมดแล้วขาดหมดแล้วเพราะว่าเด็กได้ผ่านการใช้ทุกวันค่ะ อันนี้ก็คือแสดงว่านักเรียนสนใจใฝ่เรียนรู้นะคะ ก็ต้องขอบคุณข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านทุกงานทุกอาชีพครูพันธ์ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูทั้งประเทศเลยนะคะ ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีจิตวิญญาณในความเป็นครูมีจรรยาบรรณในวิชาชีพ แล้วก็มุ่งมั่นพัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรมสำหรับนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ ขอบคุณมากค่ะ พบกับคุณครูพันธ์ตุลาการแล้วก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้ ในชั่วโมงต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกขา1 2 3บ๊ายบายค่ะ